พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต พระโมคคัลลานะ พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่าเป็นเลิศในทางมีฤทธิ์มาก พระสารีบุตร พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่าเป็นเลิศในทางมีปัญญามาก พระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ดังที่เมื่อสร้างพระพุทธปฏิมา ก็มักจะสร้างรูปพระอัครสาวกทั้งคู่ ให้ยืนหรือให้นั่งอยู่สองข้างด้วย และก็สร้างเหมือนเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ที่จะสังเกตได้ว่าท่านองค์ไหนเป็นพระสารีบุตร ท่านองค์ไหนเป็นพระโมคคัลลานะ ก็ให้สังเกตว่าเบื้องขวาขององค์พระพุทธปฏิมาเป็นพระสารีบุตรเถระ เบื้องซ้ายของพระพุทธปฏิมาเป็นพระโมคคัลลานะเถระ เมื่อเราหันหน้าก็กลับบ้าน คือด้านซ้ายของเราเป็นพระสารีบุตร ด้านขวาของเราเป็นพระโมคคัลลานะ และได้ถือเป็นธรรมเนียมในการจัดลำดับโดยปกติดังนี้ เช่น นาคที่มีอายุมากกว่าก็อยู่ทางด้านขวาของพระอุปัชฌาย์ นาคที่มีอายุน้อยกว่าก็อยู่ทางด้านซ้ายของพระอุปัชฌาย์ ตัวนาคเองเมื่อหันหน้าเข้าไปก็รู้สึกว่าสับกันคนละข้าง แต่ว่าถือเอาขวาและซ้ายของสิ่งที่เป็นประธานนั้นไว้เป็นหลัก จะอธิบายธรรมะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของพระอัครสาวกทั้งสอง และจะชักภาษิตของท่านบางเรื่องมากล่าวก่อน ภาษิตของท่านพระอัสสชิที่ได้กล่าวแก่พระสารีบุตรเมื่อเป็นปริพาชกนั้น นับถือกันว่าเป็นคาถาที่แสดงหัวใจอริยสัจและปรากฏอยู่ในศิลาจารึกสมัยพระเจ้าอโศกเป็นอันมาก ฉะนั้นก็ควรทำความเข้าใจเนื้อความบ้าง คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าเยธัมมาที่มีคำแปลว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตตรัสเหตุของธรรมเหล่านั้นและความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีวาทะอย่างนี้ที่จริงฟังดูก็น่าจะไม่รู้สึกสะกิดใจเท่าไหร่ ตามเนื้อความที่กล่าวมานี้ถ้าได้ฟังอริยสัจมาบ้างก็พอจะจับเขาได้แต่ถ้าไม่เคยฟังอริยสัจมาก็ยากที่จะกำหนดให้เข้าใจ คราวนี้จะอธิบายในฐานะที่เคยฟังอริยสัจมาก่อน คือว่าเมื่อเคยฟังอริยสัจมาแล้วรู้ว่าอริยสัจนั้นมีสี่ได้แก่ทุกข์ซึ่งเป็นผลสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งเหตุทั้งสองนี้เป็นผลและเหตุในด้านทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ซึ่งเป็นผล มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ซึ่งเป็นเหตุ นี่เป็นผลและเป็นเหตุในด้านความดับทุกข์เมื่อได้เคยฟังอริยสัจมาและทราบหัวข้ออย่างนี้ก็พอจับเข้าของคาถาท่านได้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมนะครับรายการที่ชวนทุกท่านสนทนาธรรมเพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันและทำให้ทุกพื้นที่ของท่านกลายเป็นแผ่นดินธรรมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดเทพธิดารามวรวิหารนะครับเพื่อสนทนาธรรมกับ พระวิสุทธิวราภรณ์กราบนมัสการครับ
สาธุ
ท่านเจ้าคุณครับเรามาถึงหัวข้อสุดท้าย
Final shot แล้ว
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของมงคล38นะครับก็คือหัวข้อเรื่องจิตเกษมครับโอ้ฟังดูแค่ชื่อ
สาธุ สาธุสาธุ นะ
ก็ดีแล้วนะครับ
ใช่
จิตเกษม
ใช่
ทำไม พระพุทธองค์ท่านถึงบัญญัติเรื่องนี้ไว้เป็นมงคลสุดท้ายอะครับ
จิตเกษมเนี่ย เป็นจิตดวงสุดท้ายที่เหมาะที่สุดที่จะไปนิพพาน
ครับ
คือจิตที่ปราศจากกิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งปวงเบาสบายไม่ต้องกังวลปล่อยวางได้ทุกอย่างพร้อมที่จะไปสู่พระนิพพานแล้ว
ครับเพราะ
เขาเรียกว่าจิตเกษม
ก่อนหน้านี้เราบอกว่าจิตที่ ดีต้องเป็นจิตที่ไม่โศกเป็นจิตที่ปราศจากธุลี
ใช่ ใช่ค่อยๆขัดเกลามาเรื่อยๆใช่
พอทุกอย่างผ่านไปหมดเนี่ย มาถึง
จิตเกษม
จุดนี้เราเรียกว่า
คือพร้อมแล้วที่ไปพระนิพพานแล้วไม่มีเครื่องร้อยรัดอะไรทั้งสิ้นไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะไม่มีแล้ว
จิตเกษม ครับ ครับ
สะอาดผ่องใสพร้อมจะไปพระนิพพาน
ครับ
จะเรียกจิตเกษม New Freedom แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเราไล่เรียงมาจาก หัวข้อแรกๆเนี่ยก็มันก็จะเป็นการปูทางมาเรื่อยๆ
ใช่ ขัดเกลามาตลอดเลย
ทำ ในเรื่องของมงคล38เนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นวิธีที่ทำให้ชีวิตมีความสุขบันไดแห่งความสุขของชีวิตเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นขั้นสุดท้าย
ใช่ ใช่ สุดท้ายคือไปนิพพาน
ครับแต่จะมาถึงขั้นนี้เนี่ยโอ้โหผ่านมาเยอะเลยนะครับ
37 step
ร้อยเรียงมาเลยว่าต้องคบเพื่อนที่ดีต้องทำ
โอ้โห
กิจที่เป็นประโยชน์อะไรต่างๆรวมไปถึงการฝึกการ
ใช่
ทำและไม่ทำ
ฝึกทางกายทางวาจาจนกระทั่งฝึกใจ
ครับ
ท้ายจะฝึกใจฝึกจิตกันใช่นี่ท่านพิธีกรทราบไหมว่าฝรั่งบางคนเขาทึ่งมากเลยนะ
ครับ
ว่านี่คือการขัดเกลาในพระพุทธศาสนามีถึง38 step นะเขาไม่เคยเจอว่าอะไรจะต้องขนาดนี้แล้วเขาก็พิจารณาศึกษาฝรั่งบางคนบวชไม่สึกเลย
ครับ
เห็นไหมศิษย์หลวงพ่อชามากมายที่เขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เขาบอกโอ้โหมันเป็นความละเอียดอ่อนเป็นความลึกซึ้งนี่คือ
ครับ
แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาซึ่งหายากมากจากที่อื่นแล้วมันปฏิบัติได้แล้วมัน มีความสุขจริงด้วยอืม
และในแต่ละขั้นของ
อืม
มงคล38เนี่ย ทุกครั้งที่เราทำได้ในแต่ละ step เนี่ยผมเชื่อว่า
อืม อืม
ปิติหรือความ
ภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจก็จะเกิดขึ้นมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ย
ความสมนัส ใช่ มีพลังมีพลังใช่ที่จะให้ทำต่อ
เรื่องไม่ดีมันก็จะเบาลงเบาลงเบาลง
ใช่ใช่ใช่เหมือนแสงสว่างมากขึ้นความมืดก็ลดน้อยลงจริงไหมถ้าความมืดเยอะแสงสว่างก็น้อยลง
ครับ ครับ
ต้องปรับเป็นให้มีแสงสว่างแห่งธรรมะแห่งปัญญา
ซึ่งมันก็เป็น step ก่อนที่จะไปถึงนิพพานว่าจริงๆแล้วไม่ต้องถึงนิพพานอ่ะแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ย
ใช่ อืม ก็ให้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยให้ประโยชน์
ก็ ยังสัมผัสได้แล้ว
ใช่ใช่อืม
นะครับแล้วมันก็จะทำให้ตัวเราได้
อืม
คนในบ้านได้สังคมได้
ใช่ ใช่ชาวโลกก็ได้
ครับมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้จิตเกษมทีนี้
อืม
วันนี้พอมาถึงขั้นตอนที่เราเรียกกันได้ว่าจิตเกษมแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
อะไรเป็นตัวบ่งบอกครับว่าจิตเกษมเนี่ยมี privilege ยังไงฮะ
ปล่อยวางได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้น ทำอะไรก็สักแต่ว่าทำไม่ยึดติดไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกำกับ จะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่มุ่งหวังประโยชน์เข้าตัวเองเลยนี่คือลักษณะของคนจิตเกษมไม่หวังผลเพื่อตัวเองเลย ทำทุกอย่างสักแต่ว่าทำปล่อยวางได้ละวางได้ไม่ยึดติด
ครับ แต่ว่าค่อนข้างจะสันโดษเลยนะครับ
สันโดษแล้วปล่อยวางได้แล้ว
คนรอบข้างบรรยากาศรอบข้างเกิดอะไรขึ้น
ไม่หวั่นไหวทั้งสิ้นแต่มุ่งอยู่แต่ทำสิ่งที่ดีเท่านั้นถูกต้องเท่านั้นใช่
ไม่หวั่นไหวเข้าใจ ครับ รู้ ถึงปัจจุบันรู้ถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่
มีสติ ใช่ ใช่ ไม่ยึดติดในสิ่งที่ทำทั้งสิ้นว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ยึดติดแต่ว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองไงเขาเรียกว่าทำอย่างคนไม่มีกิเลส
ครับ ครับ
ถ้ายังมีธาตุขันธ์อยู่นะก็เป็นนิพพานเป็นได้เลย
ผมจินตนาการว่าคนคนนี้เนี่ย
อริยะบุคคล
คงมีความสุขมากนะครับ
เขาเรียกว่าอริยะบุคคลจ้ะ ที่เขาเรียกกันนะพระอริยบุคคลเนี่ยพระเกจิอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆอ่ะเขาเรียกว่าพระอริยะโลกที่แปด <laughs> เขาก็ลงหนังสือกันหรือว่าเขาสัมภาษณ์กันหรือเขามีบทความนี่คือลักษณะของพระอริยะก็คือ
ครับ
ไม่ยึดติดจิตเกษม อืม
ในความใกล้เคียงมันก็มีอีกคำหนึ่งเรื่องของจิตประภัสสร
อืม อืมอืม
ความหมายใกล้เคียงกันไหมครับ
จิตประสอนเนี่ยยังอ่อนกว่าจิตเกษม
ครับ
จิตประภัสสรเนี่ยแค่เหมือนกับว่างดงาม เรียบร้อยดีงามไม่มีโทษแต่จิตเกษมเนี่ยคือ new freedom เลยหลุดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิเลสทั้งหมดเลยแต่จิตประภัสสรเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ เดี๋ยวพอจิตประภัสสรมันคือความสวยงามความเบิกบาน
ความสวยงามเบิกบานนะร่มรื่นสบายใจ
ครับ
นะแต่ว่าจิตเกษมนี่คือหลุดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคือพร้อมที่จะก้าวไปสู่พระนิพพานแล้ว
ครับ
เป็นก้าวสุดท้ายเป็น step สุดท้ายแล้ว
เป็นก้าวสุดท้ายแล้วจริงๆ
ใช่ใช่ใช่จิตเกษมเหมือนเราอยู่ในสนามรบสมมติตอนนี้เราอยู่ที่อิสราเอล
ครับ
ระเบิดลงตุ้ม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 นี่จิตเราโอ้โหไม่ประภัสสรแล้วแต่เมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินนั่งเครื่องบินมาลงสนามบินสุวรรณภูมิปุ๊บนั่นคือจิตประภัสสรแล้ว New Freedom หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาฆ่าฟันกันเขาระดมยิงกันระเบิดตุ้มตุ้มเรารอดตายแล้วเรามาถึงเมืองไทยแล้วปลอดภัยเข้าสู่แดนเกษมแล้วจิตเกษมแล้ว
เราปลอดภัย ครับ เราเหมือนเรามีบัตรผ่านอยู่ใบหนึ่ง
คือ ใช่ใช่
ไม่ว่าเรื่องคนอื่นจะเป็นยังไงอะไร
ใช่ใช่เราพ้นมาแล้วเราผ่านมาแล้ว
เราพ้นมาแล้ว
รอดตายแล้ว
ครับ
ใช่กลับมาสู่เมืองไทยได้แล้วสมมติในสมมติง่ายๆ
ครับ โอ้
มันเป็นเกษม
ถ้าสมมุติเรามองกลับลงไปเนี่ย เราจะเข้าใจทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่
ใน เหมือนมีภาษาฝรั่งก็เรียกbird eye view อะครับที่
ใช่มองลงไปแล้วมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนด้วยตาเนื้อด้วยสติปัญญา
ขึ้นไป แล้วมองลงมา
มันสูงกว่า
ครับ
ใช่
แต่มันไม่ได้เกิดจากความเข้าใจอย่างเดียวเป็นเพราะเขาปฏิบัติและเขารู้แจ้ง
เพราะปฏิบัติต้องปฏิบัติเท่านั้นใช่ต้องปฏิบัติ
รู้แจ้งเพราะทำได้ด้วยตัวเอง
ใช่ต้องเข้าถึงธรรมะด้วยจิตวิญญาณด้วยปัญญาจริงๆไม่ใช่จากการอ่านตำราต้องปฏิบัติได้จริงๆและเห็นแจ้งด้วยปัญญาแล้วโอ้โหเข้าใจประจักษ์ตระหนักแล้วปล่อยวางได้
ครับ ครับ
นั่นคือจิตจึงจะเกษม
พอมาถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ย
นะ
ผมชอบคำที่พระอาจารย์บอกครับว่ามันคือก้าวสุดท้ายแล้วที่จะไปสู่พระนิพพาน
ก้าวสุดท้ายแล้วพระนิพพานใช่แดนเกษมคือพระนิพพานจิตเกษมนะ
ครับ
นี่
หลายคนคงอยากไปตรงนั้นแหละ
ใช่แล้วเพราะนี่คือเรากำลังทำตามโอวาทของพระเจ้าผู้เป็นเสด็จพ่อของเราเพราะว่าพระองค์ทรงเป็น
ครับ
guideline ให้เราเป็นผู้ที่ส่องแสงคือปัญญานำทางพวกเรามาตั้งแต่มงคลที่หนึ่งการคบคนดีไม่คบคนชั่วนั่นคือทรงฉายสปอตไลท์ให้เราเดินมาเป็น step step นี่คือก้าวสุดท้ายที่จะเมื่อเรากระโดดข้ามคูน้ำ
ครับ ก็ถึง
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของพระนิพพานแล้วเนี่ยจิตเกษมนั่นคือข้ามแล้ว
ครับ
นะก้าวข้ามแล้วนะข้ามปุ๊บก็ หลุดพ้นแล้วไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาร้องไห้ฟูมฟายไม่ต้องมาสุขมาทุกข์มาเกลือกกลั้วอยู่กับกามคุณทั้งห้า
ครับ
จบเลย
แต่แน่นอนว่าทั้ง38ขั้นของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมความสูงความกว้างห่างของแต่ละขั้นเนี่ย
มันอยู่ที่บุญบารมีที่เราสะสมไว้ด้วยนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกบางคนนั่งสมาธิแป๊บเดียวจิตสงบบางคนทำเป็นปีๆก็ไม่สงบฟุ้งซ่านตลอดนะเพราะนี่คือเรื่องของบารมีที่เราสะสมมาไม่เท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
เราเกิดมาด้วยบุญก็จริงแต่บุญเราไม่ได้เท่ากัน
ครับ
บุญเรามากน้อยไม่เหมือนกันบารมีที่ทำมาเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่
หลายคนอาจจะต้องพยายามมากขึ้นกว่าคนอื่นแต่บางคนก็อาจจะง่ายในบางเรื่องแล้วก็ยากในบางเรื่อง
ใช่ต้องสะสมไว้เรื่อยๆ ใช่ ใช่ nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปหมดทุกเรื่อง
ครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเพศไม่เกี่ยวกับวัยไม่เกี่ยวกับอายุอะไรทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยว การปฏิบัติธรรมไม่จำกัด
ครับ
ไม่มีชาติชั้นวรรณะไม่มีศาสนา
ครับ
ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นมุสลิมก็ปฏิบัติธรรมได้เป็นคริสต์ก็ปฏิบัติธรรมได้เพราะธรรมะเป็น
ครับ
international goodness
เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นสิ่งที่
เป็นเรื่องที่สาธารณะทั่วไปกับทุกชีวิตในโลกใบนี้
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนบอกทำไม่ได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากใจที่ไม่เปิด
ความรู้สึกที่เราไม่พร้อมใจที่เราปิดอยู่พยายามเติมสระเอซะเขียนคำว่าปิดแล้วใส่สระเอไปตัวหนึ่งจะมันจะโอเพนเอง
ครับ ก็จะเป็นเปิด
<laughs> ใช่เราเติมสระเอไปตัวหนึ่ง
ครับ
นะ
มันคือสิ่งที่ ลองทำดู
ใช่ต้องลองทำดูใช่
แล้วจะ พอได้สัมผัส
อืม
เรื่องที่หนึ่ง
อืม
เห็นแจ้งเรื่องที่สอง
ใช่
ได้มี
อืม
การพิสูจน์ทราบในเรื่องที่สามเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะถึง
อืม ใช่ก็จะไปตาม step ของมันเหมือนเราเริ่มไปเรียนเหมือนเราไปโรงเรียนไปมหาลัย
สเต็ปสูงๆมากขึ้น ครับ
เปิดโรงเรียนวันแรกเราก็อาจจะมึนงงๆไม่แน่ใจอะไรยังไง
อ่านออกเขียนได้มันก็เด็กๆก็ทำไม่ได้นะครับ
อืม ใช่ ใช่พอเราเริ่มรู้แล้วก็เราก็เริ่มมีความกระตือรือร้นเริ่มอยากเรียนสิ่งนั้นสิ่งนี้อยาก
ครับ
continue อยากเพิ่มอยากเติมบุญหรือความดีก็เหมือนกันถ้าเราทำได้แล้วมันกลายเป็นจิตนิสัยของเราจนจิตวิญญาณของเราไปแล้วนะมันก็จะมีสิ่งให้เราได้ทำได้สะสมขึ้นไปเรื่อย
ครับ เริ่มก่อนได้เปรียบไหมฮะ
ๆถูกต้อง สำคัญมากเลยต้องมีก้าวแรกบางคนก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะไม่ได้แล้วนะเพราะอายุไม่ได้รออายุไขไม่รอการเวลาไม่รอโลกใบนี้มีให้เราประมาณ100 ปีเท่านั้น
ครับ
ถ้าเราไม่รีบทำโดยเฉพาะโลกมนุษย์เนี่ยเป็นโลกที่เหมาะสมมากๆต่อการบำเพ็ญบารมีเพื่อให้หลุดพ้นพระเจ้าจึงมาจุติในโลกมนุษย์ตลอดเวลาไม่ปฏิบัติธรรมอยู่ชั้นนะชั้นดุสิตนะ
ฮะ
ทำไมไม่ปฏิบัติอยู่โน่นล่ะมันไม่เหมาะ มนุษย์เนี่ยมันมีกิเลสมีความโลภมีความมีกิเลสมันเยอะมากเลยสิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงผลักดัน มันนั้นมองในแง่บวก positive thinking เนี่ยเกิดมาท่ามกลางกิเลสมันทำให้เรารู้จักว่าดียังไงชั่วยังไงทุกข์ยังไงสุขยังไงเศร้าโศกยังไงมันเห็นทุกอย่างเลยนั้นเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมาก
เริ่มก่อนได้เปรียบแต่ก็ไม่ได้บอกว่าแล้วก็ไม่ได้สายเกินไป
ไม่สายเกินไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่
ครับ
ยังเริ่มได้ตลอดเวลานะกลับตัวกลับใจได้เสมอ
บางคนเริ่มแล้วก็ท้อใจไปครับอาจารย์
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่บุญบารมีที่
กลับมายังไงดี
<laughs> ใจก็ต้องดึงจิตกลับขึ้นมาใครจะมาดึงเท่ากับตัวเราเราต้องดึงตัวเราเองขึ้นมา
เกือบจะขิดแต่กลับตัวได้อย่างเงี้ยฮะ
ต้องคบกัลยาณมิตรไว้ด้วยนะคบกัลยาณมิตรเขาใกล้ครูบาอาจารย์
ซึ่งก็กลับไปเริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งอ่ะบันไดขั้นที่1 2 3 ปฏิบัติตามมาเรื่อย
ใช่ต้องเริ่ม ใช่ใช่ใช่เราต้องยกจิตตัวเองขึ้นให้ได้ด้วย
ๆครับ
นะอันนี้สำคัญต้องเตือนตนต้องรู้จักตนเข้าใจตนเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการความสุข ถ้าต้องการความสุขก็ต้องดำเนินตามแนวทางที่พระองค์ทรงแสดงไว้
แล้วก็มี ศีลมีเรื่องของ
ทานศีลภาวนาไล่มาเป็น step
อะไรละที่มันเป็นเรื่องเบสิกต่างๆที่เรารู้กันดีแหละแต่แค่เรายังไม่ได้ปฏิบัติเท่านั้นเองนะครับ
basic ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่าข้ามขั้นตอน
อย่าข้ามขั้นตอน
อย่าข้ามขั้นตอนอันนี้สำคัญมากเลยอย่างที่บอกอะฉันไม่ชอบให้ทานฉันไม่ชอบไปทำบุญวันฉันต้องสมาธิอย่างเดียวจบเลยนั่งอยู่มันก็เห็นแต่อยากได้นู่นอยากหลับตาก็เห็นแต่สิ่งที่ลบๆโกรธหลงเข้ามาเต็มไปหมดอะก็ไม่บรรลุได้หรอก
ครับ วันนี้ยังไปถึงเรื่องของ ศีลไม่ได้ก็ให้ทานไปก่อน
ใช่ให้ทานฝึกให้จิตมันเสพคุ้นนะบางคนเนี่ยจริงๆเลยนะเขาใส่บาตรทุกวันวันนี้เขาไม่ได้ใส่เขาหงุดหงิดเขารู้สึกไม่สบายใจบางทีพระไม่ไปบิณฑบาตโทรตามพวกนี้ฉันรออยู่ทำไมวันนี้ท่านมาโอ้ที่อาตมาติดกิจนิมนต์นะจิตมันเสพคุ้นพอเสพคุ้นมันกลายเป็นแบบ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ต้องทำเป็นประจำอ่ะ
ครับ
มันเป็นความดีที่จิตมันต้องการมันเป็นอาหารจิตอาหารใจนะบางคนชอบ
ครับ แล้วมันพอมันเริ่มจากทานได้เดี๋ยวก็มาศีลเดี๋ยวก็ภาวนา
ใช่ ต่อไปก็เริ่มไปวัดเริ่มรักษาศีลพยายามรักษาศีลพงดอาหารมื้อเย็นเริ่มรักษาศีลแปดมันเป็น
ครับ
step ของมันนะ
แต่ถ้าเราคาดหวังว่าวันหนึ่งเราจะต้องไปถึงจิตเกษมแบบเรามุ่งมั่นเกินไปอย่างเงี้ยครับโอกาสที่มันจะ
มันก็ถ้าหากว่าเรา มันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรมันเป็นเส้นบางๆที่คาบเกี่ยวกันอยู่อย่างเราเคยแปลธรรมบทเนี่ยบางทีเวลาที่เราเคร่งครัดเกินไปปฏิบัติมุ่งทุ่มเทกันไปทีความอยากมันมากเกินไปมันเลยกลายไม่เป็นจิตไม่ค่อยเป็นกุศล
ครับ ครับ
ความอยากกลายเป็นกิเลสพอมันอยากมากเกินมันเกิน
มันจากเดิมความตั้งใจกลายเป็นกิเลสไปก็ไม่ได้อีก
ใช่ ใช่ อยากจะไปทางลัดอยากจะไปเร็วๆอยากจะบรรลุพรุ่งนี้มะรืนนี้จนกระทั่งลืมขั้นตอนไปทานก็ยังไม่ได้ให้ศีลก็ไม่รักษาเลยแต่อยากจะสิ้นกิเลสมันก็ไม่ได้ไหม
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาก็ต้องขัดเกลาใช่
เพราะฉะนั้น ต้อง คิดดีปฏิบัติดีแล้วก็ค่อย
ใช่อัพไปทีละขั้นละขั้นละขั้น
ๆมุ่งมั่นเกินไปก็กลายเป็นกิเลสอย่างที่บอกนะครับ
ก็กลายเป็นความมันเป็นความอยาก
พอไม่ได้ก็กลายเป็นโทษอีก
มันไม่ใช่ มันไม่เป็นกุศลจิตจะไม่เป็นกุศล 100% มันเป็นความอยากมันเป็นความอยากแต่ว่าเรียกว่าทำไม่ถึงอะไรเงี้ยเหมือนคนอยากรวยแต่ยังขี้เกียจอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไหม
ครับ ครับ
<laughs>
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติเรื่องตรงนี้เอาไว้นะครับในเรื่องของ
โอ้โห ศาสนาของเราเนี่ยเป็นศาสนาที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนแล้วก็มันเป็นอะไรที่บ่งบอกว่าเฮ้ยศาสนาพุทธไม่ใช่ของกระจอกกระจอกนะไม่ใช่ของที่ใครจะมาเล่นๆนะมันมี
ครับ
step มันมีข้อมูลมันมี พันธกิจ <laughs> มีพันธะที่คุณจะต้องปฏิบัติแล้วมันเห็นผลจริงเข้าถึงความสุขได้จริงคุณมาลองดูสิ
ครับ
ถ้าลองแล้วไม่ชอบใจก็ออกไปก็ไม่มีใครว่าอะไรไม่บังคับ
เลยอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะว่า
มีเสน่ห์ นะ
ดูเทปนี้แล้วเนี่ยอยากให้ไปไล่ดูตั้งแต่เทปที่1นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
มงคล38เนี่ยผมเชื่อว่า
จะไม่คบคนชั่วคบคนดี
ค่อยๆดูไปเรื่อยๆดูซ้ำดูซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย
คบบัณฑิต
พอเข้าใจในแต่ละเรื่องแล้วเนี่ย บันไดของแต่ละบันไดแต่ละขั้นของท่านเนี่ยก็อาจจะปฏิบัติได้ง่ายขึ้นตามคำแนะนำที่ท่านเจ้าคุณได้เมตตาแสดงธรรมมาตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ
3 เดือนน่าจะได้ 3-4 เดือน
ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่ทางรายการตั้งใจที่จะนำเสนอในเรื่องของมงคล38เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ ยึดถือ
อืม
ค่อยๆปฏิบัติก่อนจะไปปฏิบัติอยากให้เข้าใจในสิ่งที่
อืม
ได้สนทนาธรรมแล้ว พระเดชพระคุณก็ได้ ช่วยอธิบายในแต่ละหัวข้อว่า นั่นคือเรื่องอะไรทำไปเพื่ออะไรนะครับ
สาธุสาธุ
ก็ในช่วงสุดท้ายของรายการครับอยากให้ ท่านเจ้าคุณได้ บอกกับท่านผู้ชมทางบ้านถึง
อืม
เมตตาเรื่องของการปฏิบัติมงคล38นะครับว่า
อืม
มันจะพาเราไปสู่ชีวิตที่มีความสุขได้อย่างไร
สาธุก็ขอเท้าความถึงที่มาของมงคล38นั่นก็คือเทวดามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เชตวันแล้วก็ถามว่าอะไรเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต พระเจ้าจึงพิจารณาว่า มงคล38นี่คือเป็นมงคลสูงสุดไล่ไปตามสเต็ปตั้งแต่คบคนดีไม่คบคนชั่วจนกระทั่งถึงจิตเกษมเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุทั้งหลาย มงคล38นั้นถือว่าเป็นธรรมะที่สำคัญ ในทางพระพุทธศาสนา ถ้าจะย่อมงคล38ให้สั้นลงก็คือศีลสมาธิปัญญา ถ้าย่อลงมานะอยู่ในหลัก3อย่างนี้ทั้งนั้นเลยไม่หลุดพ้นไปจากศีลสมาธิปัญญาเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุทั้งหลาย มงคล38จึงเป็น ทางแห่งการเดินไปสู่ พระนิพพาน นะถ้าอยากไปนิพพานอยากหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด มงคล38นั่นคือสเต็ปที่เราจะต้องเดิน ตามรอย อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปดูในพระธรรมเทศนา ในเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเราจะเห็นว่าพระองค์ก็ทรงแสดง มรรคมีองค์8นะซึ่งเป็นทางสายกลางซึ่งเชื่อมโยงกับมงคล38ประการด้วยนะก็อยู่ในหลักของนะศีลสมาธิปัญญาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปนิพพานอยากหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดหลุดพ้นจากวัฏสงสารอันทำให้ชีวิตของเรานั้นเวียนตายเวียนเกิดทุกข์ทรมานกันร้อยชาติพันชาติเราต้อง ปฏิบัติตาม มงคล38ประการสาธุเจริญพร
ครับผมในนามของรายการแผ่นดินธรรมนะครับต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่ได้เมตตาแสดงธรรมแล้วก็อธิบายในมงคล38ได้ครบถ้วนในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณครับ
สาธุ
ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามรับชมรายการแผ่นดินธรรมนะครับในเทปเก่าๆได้ที่ Facebook แผ่นดินธรรมหรือ YouTube wat praram9 นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับผมนิรุตศรีวรกุลและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
แต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็น
มัชฌิมาปฏิปทาในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดถือสุดทางทั้งสองทาง ได้แก่ อัตถกิลมถานุโยค คือการประกอบตนเองให้ลำบากเกินไป และกามสุขัลลิกานุโยค คือการพัวพันในกามในความสบาย ทางสายกลางเป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แนวคิดและความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญา คือการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกำหนดรู้ทุกข์และปัญหาแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดหลักทางสายกลางนี้ไว้อย่างชัดเจน คืออริยมรรคมีองค์8 เมื่อย่นย่อแล้วเรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา หลักมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหลักคำสอนที่เป็นสัญลักษณ์เด่นอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคำสอนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการประมวลคำสอนภาคปฏิบัติ คือระบบจริยธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเอง